ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตเบอร์ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนฟาร์ม AFK แบบฟรีๆ โดยไม่ต้องเปิดหน้าจอโทรศัพท์ค้างไว้ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตและไม่เสียค่าไฟนะครับ และยังสามารถเปิดได้หลายจออีกด้วยครับ ผมบอกคนดูเลยนะครับว่าโคตรจะตึงเลยนะครับ ตั้งไว้แบบชิลๆเลยนะครับ คนดูสามารถเอาโทรศัพท์ตั้งไว้ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเป็นห่วงครับคนดูนะ คนดูจะไปทำการบ้านทำงานบ้านนะครับ ช่วยเหลือผู้ปกครองก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปดูคลิปนะครับช่องมหาเทพแบงค์แบงค์ใน YouTube หรือ TikTok ก็ได้นะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าแอป UGPhone เนี่ยนะครับผมฟาร์มให้คุณดูแน่นอน มหาเทพแบงค์แบงค์การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะไม่ต้องห่วงครับคนดู แต่ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าคนดูทำครบแล้วไปเริ่มกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าแอป UGPhone เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมีหน้าลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ไอ ดี ให้คลิกลิงก์มหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ ผมจะปักไว้ข้างล่างคำบรรยายนะทุกคนนะ มันจะมีให้คลิกลิงก์นะครับ ในส่วนนี้คนดูจะได้เพชรด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมคลิกลิงก์นะครับ แล้วก็กรอกนะครับผมสมัครให้เรียบร้อยก่อนเข้าใช้งานนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้ทุกคนคลิกลิงก์ของผมแล้วใช่ไหมครับ มันจะขึ้นรูปหน้ามหาเทพแบงค์แบงค์และ X UGPhone นะครับ นะมาใช้ UGPhone ด้วยกันสิ UGPhone คือโทรศัพท์มือถือตัวประสิทธิภาพสูงที่ทำงานบนคลาวด์สามารถช่วยให้คุณวางสายออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเล่นเกมขนาดใหญ่ได้โดยไม่ต้องใช้หน่วยความจำเครื่องเลยนะครับผมรองรับนะครับ iOS Android แล้วก็ พี ซี ด้วยนะ หรือเว็บไซต์นะครับผมไม่เชื่อมหาเทพแบงค์แบงค์ท้าให้ลองครับผม พอทุกคนสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับผมเรามาล็อกอินกันเลยนะครับ อ่ะพอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนทุกคนนะจะเห็นโฆษณาแพ็กเกจทดลองฟรีหรือโฆษณา map ต่างๆ หรือเกมออนไลน์ต่างๆ ใครที่เล่นอยู่ก็สามารถไปลองใช้ AFK ได้เลยนะครับผมมาทีนี้นะครับผมทำคลิปนี้เพื่อ Roblox โดยเฉพาะนะ map Toilet Tower Defense นะครับผมอ่ะทุกคนครับมาดูเพชรนะ เนี่ยทุกคนจะได้เพชรนะครับ ทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับ ถ้าสมัครจากลิงก์ผมนะ เฉพาะลิงก์ผมเท่านั้นนะคนดูอ่ะพอสมัครเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ หน้าแอปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะเราก็จะเข้าไปเลยนะครับ ที่คำสั่งซื้อหรือซื้อนะครับผม มันจะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับจะคือ ยู วี ไอ พี นะครับ แบบที่สองก็คือ New จี วี พี นะครับผม แตกต่างกันอย่างไร ยู วี ไอ พี เนี่ยนะครับ สามารถทดลองใช้ได้นะครับ ฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับผม เฉพาะคนที่สมัครลิงก์มหาเทพแบงค์แบงค์เท่านั้น และ จี วี พี นะครับสำหรับสายเทพนะครับ หรือว่าคนที่มีงบเล็กน้อยนะ เติมเพื่ออะไรครับ เพื่ออัปเกรดสเปคของเครื่องนะทุกคน สเปคของเครื่องจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อ่า ถ้าหาว่าให้พี่แนะนำนะครับ พี่แนะนำให้เป็น New จี วี พี นะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้เรามาดูนะฮะการสั่งซื้อนะฮะทีนี้เราก็เข้าไปที่คำสั่งซื้อครับ แล้วเข้าไปที่ ยู วี ไอ พี นะครับผมเข้าไปเลือก สี่ ชั่วโมงฟรีนะครับสั่งซื้อครับแล้วก็จะขึ้นหน้ารอนะครับผมรอแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง สอง นาทีด้วยซ้ำนะครับไวมากๆอ่ะทีนี้นะครับผมสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็กดคำว่าไปดูได้เลยครับ และทีนี้มันก็จะขึ้นนะครับหน้า refresh สักครู่นะครับผมเนื่องจากว่ามันคล้ายๆกับ restart นะครับเนื่องจากเราสั่งไป สี่ ชั่วโมงเนาะใครที่ซื้อไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับคนดูเนี่ยสามารถนะครับซื้อได้หลาย ๆ จอ แต่พี่แนะนำให้คนดูไปทดลองก่อนนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าทดลองก่อนนะครับ โดยสมัครผ่านลิงก์มหาเทพแบงค์แบงค์นะครับอ่ะคนดูมาดูนะครับผมพอนะครับเข้าหน้าแอปเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเข้าไปที่ Tool Center นี่ครับผมจะให้ทุกคนดาวน์โหลด Auto Click ก่อนละกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตั้งด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตั้งนะ จะต้องกดติดตั้งก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นหน้าแอปนะครับ และพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับคนดูนะ เราจะต้องกดนะครับ ยอมรับเงื่อนไขของแอป Auto Click ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ยอมรับเงื่อนไขของแอป Auto Click จะไม่สามารถใช้ฟาร์ม AFK ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรายอมรับเงื่อนไขเสร็จทุกอย่าง เปิดเสร็จทุกอย่างนะครับผมเข้าไปที่ Game Center นะครับทุกคนหาเกม Roblox นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ผมแนะนำให้พิมพ์นะครับ เขียนว่า Roblox ได้เลย พอโหลด Roblox เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้กดตั้งค่านะครับ เรียบร้อยนะ แล้วเข้าไปที่ Roblox ได้เลยครับ แล้วพอเข้า Roblox เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใส่รหัสที่เราต้องการฟาร์มได้เลยนะ และเปิด Auto Click ได้เลยครับ อ่า นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปในเกมครับทุกคน ทีนี้นะครับผมเข้ามาดูหน้าเกมนะครับ หน้าเกมนะครับมันจะขึ้นนะ มันจะคล้ายๆกับที่เราเล่นทุกวันนี้เลยนะครับ มันจะเหมือนเป๊ะนะครับผม มันจะเป็น Roblox นะครับ โปรแกรม Auto Click นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะไปฟาร์มอะไรแล้วแต่คนดูเลยครับ ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์มีสอนฟาร์มใบ clover สอนฟาร์มเพชร สอนฟาร์มไข่อีเวนต์ สอนฟาร์มเงินนะครับ สอนฟาร์ม AFK มีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่คนดูจะเลือกดูเลยนะครับ แต่วันนี้พี่มาทำคลิปสอนฟาร์มไข่นะครับผมกับแอปพลิเคชัน UGPhone นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อครับคุณดู มาทีนี้นะครับเราก็เข้าไปที่อีเวนต์ไข่นะทุกคน นะแล้วเราก็สามารถตั้งค่ากันได้เลยนะครับผมรอบนี้ผมจะเป็น AFK โดยที่เราไม่วางตัวละครอะไรเลยนะครับผมโอเคครับทีนี้นะครับเข้ามาหน้าเกมแล้วใช่ไหมครับเราจะกดเลขบวกนะครับผมเข้าไปที่ Auto Skip สองนะครับเราจะเปลี่ยนการตั้งค่าเล็กน้อยให้เป็นสามวิแล้วเขาแล้วก็ตั้งเป็นสามวินาทีนะครับ อ่าทีนี้เราก็กด Play นะครับ Auto Skip ได้เลยนะครับผม เราไม่ต้องใช้ตัวอะไรลงเลยนะครับคนดูก็ประมาณนี้นะอ่าขอขยับเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากว่ามันไม่ตรงกับ Play Again นะครับนะพอขยับเรียบร้อยแล้วเรากด Play เล่นได้เลยนะครับคนดูทีนี้นะครับมันจะเป็นการเล่นใหม่ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับทีนี้เราสามารถกดออกจากแอปได้เลยนะหมายถึงว่ากดเราจะเข้าไปเข้าไปเล่นแอป TikTok ก็ได้เข้าไปช่วยดูช่องมหาเทพแบงค์แบงค์ไลฟ์สดอยู่ก็ได้หรือจะดูคลิปมหาเทพแบงค์แบงค์ก็ได้นะครับนะโดยที่เราไม่จะต้องเปิดแอปค้างไว้นะทุกคนนะเนี่ยเราก็ปล่อยมันฟาร์มไปนะครับชิวๆนะคนดูไม่เปลืองเลยผมบอกเลยนะครับว่าไม่เปลืองค่าไฟเราจะไม่ต้องแบบมานั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็ฟาร์มไปด้วยนะอันนี้เราสามารถดับจอได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแอป UGPhone นะครับผมเป็นไงผมว่าใช้ได้เลยนะครับระดับหนึ่งนะเออนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสมัครใต้คำบรรยายนี้เลยนะครับคนดูนะลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายนี้เลยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีวัสสวัสดีครับ